สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับหยกที่ช่อง yokybarbiebear นะคะ วันนี้หยกก็จะมาแต่งหน้าในราคาย่อมเยานั่นเองอยากจะบอกว่าหาซื้อง่ายนะคะหยกหาซื้อที่เซเว่นนั่นเอง บางอย่างก็จะเซเว่นบางอย่างก็จะ EVEANDBOY นะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างคละกันไปนั่นเองนี่ แล้วก็วันนี้นะคะ จะต้องบอกว่าขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่หน้าหยกเนี่ยมีสิวเยอะเพราะว่าแพ้แมสด้วยนะคะ มลพิษด้วยแล้วก็ฮอร์โมนของผู้หญิงอย่างเราๆนั่นเอง <laughs> ก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้นะคะอย่าเครียดนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอกินน้ำเยอะๆ ซึ่งหยกละเลยตรงนี้มากๆนะ แล้วก็เวลาใส่แมสเนี่ยคือก็จะแพ้ตลอดเลย อย่างตรงคางเนี่ยก็จะไม่หายนอนดึกเครียดนะคะ ก็เป็นแมสสกปรกหรือว่าแพ้แมสเวลาเราใส่ทั้งวันนะคะ ก็อยากจะให้สาวๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะไปดูกันเลยนะว่าหยกจะแต่งออกมาเป็นแบบไหน everyday look หรือยังไงนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้นะคะทุกคนที่หยกใช้แบบหลักๆเลยในวันนี้นะคะ ที่จะเอามาแต่งกันนะคะหยกเลือกของ Sis 2sis มานะคะ เพราะว่าใช้ทุกวันจริงๆ แล้วก็ปกปิดดีด้วยนะคะ ปกปิดดี สีเขาสวยนะคะ สีลิปเนี่ยก็สวยด้วย แล้วก็ใช้ดีด้วยนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่เท่านี้ แล้วก็มีอีกนะคะ ซึ่งสีตัวนี้นะคะหยกซื้อที่ 7-Eleven นั่นเอง หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ วันนี้หยกก็จะขอลงสกินแคร์ก่อนเลยนะคะหยกจะใช้สกินแคร์ตัวเดียวนะคะ ในวันนี้นะ ก็จะใช้เป็น Eucerin นะคะ Pro Acne นั่นเอง ใช้เป็นแบบเซรั่มซูเปอร์เซรั่มนะคะ ก็จะ เพราะว่าช่วงนี้หยกก็จะมีสิวเยอะเนาะ เวลาแบบ ทาตัวนี้ไปนะสิวมันก็จะแห้งดีนะ แล้วก็จะหลุดด้วย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะหยกก็จะลงคอนซีลเลอร์นั่นเองนะคะหยกใช้คอนซีลเลอร์ Sand สี Sand Beige นะคะ 02 นี่ ของ Sis 2sis นะคะ ใช้ทุกวันคือแบบมันจะหมดแล้วอะ นี่ ก็จะค่อยๆ แล้วก็ใช้ตัว ฟองน้ำนะคะของ Holika ขอใช้กระจกหน่อย แสงคือแบบเริ่มจะหมดแล้วนะคะ ฝนตกแน่เลย อันนี้นะคะหยกก็ลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปลง cushion กันเลย นี่นะคะหยกใช้ cushion นะคะ สี 103 นะคะ นี่ Sand Base เหมือนกันของ Sis 2sis เนี่ยทุกคนคือใช้ตัวเนี้ย Holika ใช่ปะ คือ tap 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 แบบกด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 ตัวรองพื้นอะ งานผิวดีมาก ตัวเนี้ยทำให้แบบ ติดหน้าเกลี่ยง่าย งานผิวดีมากนะคะ จะบอกว่าตัว cushion ของเขานะคะ สามารถแบบเก็บรายละเอียดได้ดีมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่หยกชอบเลยก็คือตัว cushion ของเขานะคะ ไม่หนักมากนะคะ แล้วก็ปกปิดดีด้วย สามารถใช้ได้แบบบางๆ everyday look ได้ แล้วก็จะใช้ออกงานหรือไปเที่ยวเนี่ย ก็ปังเหมือนกันนะทุกคน บอกว่ามันดีมากเลย นี่ ตัวนี้เลย ในขั้นตอนต่อไปนะคะหยกก็จะใช้ตัว ลิป matte นั่นเอง เป็นสี Honey Rose นะคะ เบอร์ 11 นี่หยกจะเอามา แต้มแก้มนะคะ แล้วก็ทาปาก แล้วก็เดี๋ยวทาตานะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อ matte อะค่ะติดทนนานมาก แต่คือหยกอะเคยเอามาใช้ทาแก้มใช่ไหมแบบ tap tap ตรงแก้มอะจะบอกว่าสีเขาน่ารักมาก จริงๆ คือใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวอะซองเนี้ยนะ จะบอกว่าได้ทั้งตา ได้ทั้งแก้ม ได้ทั้งปากเลย จริงๆ นี่ไงเป็น lip eye cheek นะคะ lip eye cheek ได้3 step เลย คุ้มมาก สีสวยมากด้วย เดี๋ยวขออนุญาตใช้แปรงนะคะ หยกใช้แปรงของ 4U2 นะคะ นี่ แปรงเขาดีมากเลยนะทุกคน จะบอกให้ ถูกด้วย ซื้อมา 179 หรือเปล่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะไปเอาราคาจริงมาให้ดูนะคะ ในลิงก์ข้างล่าง หยกก็จะทาปากแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอามาทาปากกันเลยใช้สีเดิมเลยนะคะ ก็คือ นี่นะคะได้แล้วสีปากสีเขาน่ารักมาก แล้วก็ เดี๋ยวหยกเนี่ยจะขอไปปัดแป้งก่อนนะคะ ตัวแป้งเนี่ย เดี๋ยวหยกใช้ของอะไรไปดูกันมาขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนนี้หยกจะใช้แป้งนั่นเอง นี่นะคะแล้วหยกก็จะปัดแป้งด้วยแปรงนะ ก็คือหยกใช้แป้งของ CC Cathy Doll นะคะ นี่ แบบนี้ เห็นไหม หยกจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยหยกก็ซื้อที่เซเว่นเหมือนกันจริงๆอ่ะหยกก็จะใช้อีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ที่คู่กันนะคะหยกจะใช้เป็นก่อน แต่งหน้านะ เพราะว่าจะบอกว่าคือ มันดีมากเลยเป็น CC ครีมนะคะ ใช้คู่กับตัวนี้แต่ว่ามันหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้เอามาใช้ในคลิปนี้นะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะลองมาใช้ให้ดู
หยกนะคะจะเอาแป้ง CC Cathy Doll นะคะ ปัดตรงใต้ตาก่อนแล้วนอกนั้นก็เราก็จะค่อยๆปัดให้ทั่วหน้านะคะ อย่าปัดหนาเกินไปนะคะ ค่อยๆปัดนะคะทุกคน
แป้งของ CC Cathy Doll นะคะ ที่ได้ออกมาเมื่อกี้ ก็จะมานี้ ปัดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งตาก่อนเนาะเดี๋ยวขอทาตาหน่อยนะ ตาหยกก็จะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมก็คือตัว ลิปแมทนะคะ เพราะว่าเขาใช้ได้3 step เลยนะ ทั้งตาแล้วก็แก้มนะคะ แล้วก็ปากด้วย ใช้สีเดียวกัน มันจะได้ดู match กันหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะ แต้มออกมานิดนึง
ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะหยกก็จะเริ่มที่จะเอาลิปแมทนะคะ มาทาที่เปลือกตานะคะ ตั้งแต่หัวตาจนจรดปลายตานะคะ ก็คือหางตานั่นเอง แต่อยากจะบอกว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆทาลงไปนะคะ เพราะว่ามันจะสีเข้มเกินไป
ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็มาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นะคะที่หยก ทาตานะคะ สีของตาเปลือกตาเนี่ยก็จะประมาณนี้ ก็จะแมทกันนะคะ แก้มตาแล้วก็ปากนะคะ คิ้วตัวนี้นะคะหยกใช้ของ V นะคะ ตัวนี้ก็ ซื้อที่เซเว่นเหมือนกันนั่นเอง เห็นไหมทุกคนคือซื้อง่ายแล้วก็คือจะเสร็จแล้ว
แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนเขียนคิ้วนะคะ หยกใช้ที่เขียนคิ้วของ V Brand Eyebrow นะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ที่ซื้อได้ง่ายๆตาม 7-Eleven นั่นเอง อยากจะบอกว่าการเขียนคิ้วนะคะ เขียนที่กรอบคิ้วก่อนแล้วก็ ค่อยๆฝนคิ้วตอนเขียนคิ้วเสร็จนะคะ ถึงแม้ว่าจะค่อยๆเขียนขอบคิ้วนั่นเองนะ แต่ก็อย่าเขียนจนหนาเกินไปนะคะ ค่อยๆเขียนแล้วก็อย่าหนักมือนะคะ
นี่นะคะได้คิ้วมาแล้วนะ แต่ยังไม่เสร็จหยกจะใช้ตัวแปรงอันนี้นะคะ นี่ อันนี้คือที่เขียนคิ้วเหมือนกัน แต่เขียนคิ้วแบบเป็นฝุ่นนะคะ แต่อันนี้จะเป็นที่ปัดคิ้วนะคะ หยกก็จะตรงนี้แหละมาปัด คิ้วให้ขึ้นไป ก็หยกจะใช้ของต่อไปเนี่ยใช้ Canmake นะคะ เป็นแบบนี้ นี่ ซึ่งหยกเนี่ยจะเอามาปัดขนคิ้วให้มันตั้งขึ้นนะคะ นี่เลย นี่นะดูนะ คือแบบไม่ต้องใช้มันเยอะขนาด แบบให้มันแบบเหนียวนะ ขนาดนั้นนะ ค่อยๆปัดนะคะ ขนคิ้วเราอาจจะตั้งขึ้น เห็นไหม เนี่ย หยกอะใช้ตัวนี้เนี่ย พอรู้สึกว่าเวลาใช้ตัวนี้แล้วว่าเราอะเขียนคิ้วว่าไม่เท่ากันใช่ปะหรือหัวคิ้วว่าของหยกอะขนมันไม่ได้แบบมีเหมือนกัน มันจะเหมือนแหว่งไปนิดนึงตรงหัวคิ้วอะหยกก็เลยจะใช้ตัวนี้ มาช่วยทำให้ขนคิ้วมันตั้งอะแล้วรู้ไหมมันแบบมันทำให้ขนดูแบบฟุ้งด้วยสวยด้วยนะคะ เนี่ยใช้ดีมากด้วยใช้ได้นานอะ หยกจะเอาตัว cotton bud เนี่ยมาแต่งท้องคิ้วนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ อันนี้นะคะในขั้นตอนต่อไปนะหยกก็จะใช้ตัวมาสคาร่านะคะของ Sis 2sis เหมือนกัน เห็นไหม นี่ เป็นสี Walnut Brown นะคะหยกจะใช้ มาสคาร่าสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่นะคะ ของอีกตัวหนึ่งที่หยกใช้ก็คือของ Maybelline นะคะ ใช้เป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน เพราะว่าหยกไม่ชอบ หยกอยากให้มันดูแบบ soft อะ สีมันจะดูแบบ smooth ดี
แล้วเราก็มาในขั้นตอนของการปัดคิ้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยหยกจะใช้ Canmake นั่นเอง ก่อนที่จะมาปัดด้วยมาสคาร่านะคะหยกจะใช้ของ Canmake มาปัดคิ้วให้มันขึ้นไปก่อนนะคะ ในการที่ปัดขึ้นนั่นเองให้เขาฟูแล้วก็ตั้งขึ้น หลังจากนั้นนะคะหยกก็จะใช้ของมาสคาร่า Sis 2sis นั่นเอง สีน้ำตาลนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนจะปัดด้วยมาสคาร่านะคะหยกจะเกลี่ยแปรงให้มี ตัวมาสคาร่าน้อยที่สุดนะคะ ตัวสีของมาสคาร่าแนวน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้คิ้วเลอะได้ถ้ามันเยอะเกินไป และนี่นะคะก็ได้มาแล้วนั่นเอง คิ้วฟูสวยมาก
ยิ่งปัด <laughs> อาจจะยิ่งหนาวกว่านี้ แล้วก็อาจจะเหมือนปิงกว่านี้นะคะ นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่หยกจะเอามาใช้นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่ Wet n Wild นะคะ เป็นตัว Precious Powder Brow Compact
ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะหยกก็จะเอามาไล่ดั้งแล้วก็เอามา ปัดตรงโหนกคิ้วแล้วก็ตรงโหนกแก้มนะคะ ซึ่งเขาจะทำให้หน้าเนี่ยดูมีความเงาขึ้นนะคะ แล้วก็เก็บตรงท้องคิ้วได้ดีมากเลยนะคะทำให้คิ้วเนี่ยดูเด่นขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่หยกชอบที่สุดก็คือเวลาหยกเอาไปปัดใต้ตาเนี่ยทำให้ตาใต้ตาเนี่ยเนียนขึ้นด้วย
นี่นะคะเมื่อกี้ที่หยกทาไป ที่หยกได้แต่งไปนะคะ เขาเรียกว่าWet n Wild Photo Focus Press Powder นะคะ ตัวนี้เนี่ยเอามาไลท์ตรง อันนี้ตัวนี้นะคะ สามารถเอามาไลท์ตรง โหนกแก้มตัวนี้นะคะ แล้วก็ไลท์ดั้งได้ แล้วก็ท้องคิ้วนะคะ เมื่อกี้ที่หยกทำไป ซึ่ง หยกรู้สึกว่ามันใช้ดีมากอะใช้ดีแบบดีเลย แล้วก็ สามารถเอามาไลท์ได้แบบไอ้ทุกๆวันนะคะ ซึ่งมันไม่ได้วาวเกินไปอะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะหยกก็จะมาแต่งตาเพิ่มหน่อยนึงก็คือเดี๋ยวขอใช้เป็นตัวนี้ นารีนะคะ นี่ Perfect Cheek Blush นะคะ เป็นสี 27 ฮักมี นี่สี 27 นะคะ เบอร์ 27 ฮักมี ซึ่งตอนนี้เนี่ยหยกซื้อมา 99 บาทที่ Eve and Boy นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยว จะเอามาเขียนตรงใต้ตานะ ให้เขารู้สึกว่าแบบ มันมีอะไรอะโกโกรแบบ ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ วิงวิงอะทุกคน ถ้า หยกอาจจะปัดขึ้นไปข้างบนตาใช่ไหม อย่างเงี้ย แต่หยกอาจจะไม่ได้ใช้ทั่วตานะคะ จะใช้แค่แบบตรงลายเส้นข้างล่างอะ วิธีของหยกก็คือ มองลงล่างแล้วก็หลับตาอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบว่าเห็นลายเส้นได้ชัด แล้วก็ เขียนได้ง่าย นี่นะคะก็ได้มาแล้ว ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวหยกก็จะ ปัดนิดนึงเพราะว่ามันเข้าตาแล้ว นี่ก็ปัดออกนิดนึง นี่นะคะก็จะได้ประมาณนี้ นี่แล้วก็เดี๋ยวขอไปปัดขนตาก่อนดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตานะคะ ใช้ตัวเดิมเลยนะคะหยกใช้ของ Canmake ค่ะ นี่ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอามาปัดตรงขนคิ้วแล้วก็ขนตาได้นะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ นี่หยกดัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะหยกก็จะมาปัดขนตาด้วย Canmake ก่อน เห็นไหม นี่ หยกเอามาปัดทั้งขนคิ้วแล้วก็ขนตานะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยงอนแล้วก็เหมือนแบบว่าถ้ายิ่งใช้ตัวนี้เนี่ยขนตาหยกเนี่ยมันก็จะยิ่งแบบเด้งแล้วก็ยิ่งหนาขึ้น เพราะว่าหยกกับขนตาน้อยมากๆ ตัวนี้เนี่ยเขาช่วยชีวิตหยกได้มาตลอดเลย นี่นะคะ ปัดขึ้นเลย ค่ะหยกก็จะใช้ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมเลย Sis 2sis นะคะ มาปัดขนตา เห็นไหมมันปัดได้ทั้งตาแล้วก็ทั้งคิ้วอะคิ้วยังฟูขนาดนี้เลยอะ นี่นะคะหยกก็ไปปัดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ เมื่อกี้เราได้ ปัดขนตาไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมหยกก็จะมาบอกว่าหยกจะขอเติมปากนะคะ อีกสีหนึ่งแล้วก็ขอไลท์แก้มอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีตัว ทินนะคะที่หยกใช้มาเป็นปีแล้วแล้วก็ชอบมากๆนะคะ อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้ดูนะคะ ราคาก็คือย่อมเยาด้วยแล้วก็เป็นแบบนี้ อันนี้นะคะคือของ Fresh Drop นะคะนี่เลย เขาน่ารักมากๆเลยนะคะ คือหยกก็จะแนะนำเพื่อนให้ใช้ตัวนี้นะคะ กันเยอะ เพราะว่าเขาก็กลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้นะคะคือ Tomato Lip Tint นะคะ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่เขาคือ Tomato Lip Tint นะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Rose Lip Tint นะคะ ซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยมันจะหอมมากๆหยกก็ชอบแบบ กลิ่นอะ แต่วันนี้นะคะหยกจะเลือกใช้เป็นสีนี้นะคะ เป็น Rose Lip Tint นะคะ นี่ ก็ ค่ะ ข้างในเลย ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ขอปัด ขอไลท์นะคะ ขอไลท์นิดนึง
นี่นะคะ เป็นของ Wet n Wild เป็น Highlight Powder นะคะหยกชอบมาก เป็นตัวโปรดของหยกเลยนะคะ ไม่ว่าจะออกงานไปทำงานไปเรียนนะคะหยกก็จะใช้ตัวนี้ตลอดนะคะ เขาทำให้หน้าหยกเนี่ยดูฉ่ำและมีความเงาที่มีมิติมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อได้นะคะที่ Eve and Boy วัสันแล้วก็บูธค่ะ สามารถไปลองหาดูได้นะคะ
ร้อยแล้ว แล้วก็จบด้วยน้ำแร่ของ Fresh Drop นะคะ ตัวนี้ก็ซื้อที่ Eve and Boy เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีน้ำแร่ที่ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่แต่หยกชอบตัวนี้เพราะว่า หอมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นกุหลาบเหมือนกัน เป็นโรสแมรี่ นะคะ สเปรย์นี่ ฉีดไปเลย เขาก็จะทำให้เครื่องสำอางนะคะ ติดทนนานนะคะ แล้วก็สดชื่นทำให้เครื่องสำอางนั้น match ไปกับหน้าทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเดี๋ยวหยกเนี่ยจะไปทำผมดีดีกว่านี้นะคะ แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าลุคที่ finish แล้วนะคะ ออกมาแบบ finish แล้วนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะวันนี้ก็ เสร็จเท่านี้นะคะ finish look แล้วนะคะวันนี้ แล้วก็วันนี้นะคะหยกต้องขอบคุณนะคะที่ดูคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอฝากเพจ with me with friend with you ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกไม่นานนะคะหยกก็จะทำเป็นเพจของหยกเองนะคะ ที่จะรีวิวอะไรดีๆนะคะ ในนั้นให้นะคะ ก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย